It's hard to be alive when you're not here. It's hard to be alright when you're not here.
นี่เราสองคนอยู่ที่ไหนครับ
ไม่รู้
ตั้งไว้อากาศตอนนี้กี่องศา
ไม่รู้
ร้อนไหม
สองไม่ร้อน
สู้ไหม
เฉย
ชัวร์ไหมเนี่ยไหวแน่นะ
ขาก็ไม่ไหวแล้ว
ครับพี่หมีวันนี้จะนอนกับใครครับ
นอนกับนอนคนเดียวได้ไหมเฮีย
นอนคนเดียวนะนอนกลางทะเล
มีมีห้อง
เดาะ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 
ยืนคุยกันนึกว่าเหมือนเพื่อนกันอยู่ตรงนี้ไอ้เหี้ย
ใครก็ไม่รู้
ใครก็ไม่รู้
ก็ยืนข้างกันเหมือนกัน
ให้กูกูมาตามโลกูมันเลย มันเหลือกระป๋องนึง
ไม่ไม่ไม่ไอ้ฝั่งนี้เหมือนรับก่อนไอ้ฝั่งนี้
ตรงนี้คน
กูเหมือนทัวร์จีนไหมพาพวกมึงเที่ยว
ไกลเลยเหี้ย
มาละ โลโลโล ไปไหนน้ำหม่ำวันนี้ไอ้น้ำป๋อ
ไปเที่ยวเกาะครับ
เกาะอะไรครับ
เกาะล้านเกาะช้างนะ
เกาะล้าน
เออเกาะล้านครับ
โอ้วันนี้มาใครบ้างครับ
มากับเพื่อนๆแล้วก็เมียครับนี่ครับ
อ๋อแก๊งเมียใช่ไหมครับวันนี้
แก๊งเมีย
ไว้
แม่งเท้าคางได้พอดีเลย
ไม่ถ่ายติดหน้าคนอื่นเขานะไอ้เหี้ย
ไว้ได้สัมภาษณ์เลยแต่ละคน
กูไม่มานานแล้วด้วยกู
เจริญขึ้นเยอะจัดกูถึงบอกว่ามันเปลี่ยนไปจากที่มึงเคยมาเยอะมาก
กูมากูก็ลงหาดเลยเพราะกูนั่งสปีดโบ๊ทมันลงหาด
เมื่อก่อนที่มันจะเป็นเหมือนให้นั่งหน้าหาดอย่างเดียวเราไม่เคยเข้ามา
ตอนนี้คือเป็นธุรกิจหมด ทุกซอกทุกมุม
พื้นที่หนาแน่น
There's no point in delaying what we both already know. Escape this time with me. Mm, escape this time with me. We could run and watch the stars dance.
ไม่คิดว่ามันกูจะต้องมาโดนดำน้ำกัน
Fall asleep to the sounds of the sea.
ไหวไหม ไม่ห่วงนะ
จากผู้เที่ยวเป็นผู้ประสบภัยได้สัตว์
You right by my side is such a sweet Escape this town with me. Escape this town with me. Nowhere else to be. Escape this town with me.
กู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 ด้วยกูด้วย
เฉย สามนะ หัวโค หัวโคเบสอ่ะเบส
Escape this town with Escape this town with me. Nowhere else to be. Escape this town with me.
ไอ้เหี้ยหมีเล่นไปหน้า
ถ้ามันหงายกูก็จะโผล่ขึ้นมาอย่างเงี้ย
ไอ้หมีเล่นไปหน้า
ไอ้เหี้ยมันขึ้นยากไอ้สัตว์
The light is fading fast from this old town, we gotta go. Our bags are packed, so what we waiting for? There's no point in delaying what we both already know. Escape this town with me. Mm, escape this town with me. We could rent a room and watch the stars dance round
อันนี้เป็น footage หัวนมกูนะ
Fall asleep to the sounds of the sea. With you right by my side, it's such a sweet life. Escape this town with me. Mm, escape this town with me. Mm, nowhere else to be. Mm, escape this town with me. Escape this town with me. Escape
เฮ้ยเราไปจอดเราไปจอดแล้วยืนตรงนี้ดีกว่า
มันหลอน
ได้โปรดอย่ามาทำร้ายใจกันอีกเลย ได้ปล่อ ให้ความคิดของเธอ ถูกบิดเบือนได้โปรดเธอลองใช้ ใจเธอดู ก็จะปล่อยให้ใครตัดสินว่าฉันเป็นคนไม่ดี อย่างที่ใครเข้าใจ
Easy come and easy go. You're an unfading star. A gentle love, kindness lifts you up, no matter how far apart. I guess you could call it chance, but we know it's more than that. It's like we've always known, been set in stone, unbreakable.
ไอ้พี่นะ
ต่อ
It's like I've always dreamed
เหี้ยเสียวอะ
ได้ลงกี่โมงเนี่ย ได้ลงกี่โมง
เสียวแล้วเว้ย
โอ้โหทางแม่ง เดือดจัด
ฮะ ไอ้เหี้ยทางนั้นดีกว่ามั้งวะ บอกแล้วนะครับทางนี้ดีกว่า เนี่ยมั่นใจเบรกขนาดไหนวะ
เบรกมันไม่ค่อยจะดีด้วยนะ
Through each night we'll keep burning bright. I'm so
เหี้ยเก่งไปทั้งตัว
lucky to be loved
ตอนหลังต้องให้ผู้ผู้ชายขับแล้วผู้หญิงขับไม่ไหว
And come the storms, weather,
สวยก่อนนะสวยอะสวย
short or long,
สวยตัวสูงสูงอะ
still be
สวยที่หันหน้ามาของคนนั้น
เมื่อวานที่ไปอ่ะ ร้านเพื่อนเรา
มึงไม่ได้พูดเลยมึงนั่งขอบสระแล้วเหี้ยแจ็คเขาก็มาเขย่ากูอยู่นั่นแหละ เขย่าแบบตาเหล่อะแล้วแบบเขย่าสู้ด้วยนะหลายนาทีด้วยนะกูสู้กลับกูไม่ออก
เขย่าแบบไหน
เขย่าตูห้องกู
It's like we've always known, been set in stone,
เข้าไปให้มันเต็มแล้วก็ถ่ายรูป
It's like I've always dreamed true harmony, unmistakable, unmistakable.
ค
โอ้โหน่ารักมาก สุดยอดเด็กแสบประจำแก๊ง
เอาเป็นนั่นเลยเปิดคลิป
เอาสิ วิจัยกันหน่อยเลยวิจัยหัวหน่อยเหมือนเมื่อกี้เหมือนเมื่อกี้เหมือนเมื่อกี้ วิจัยหน่อยเร็ว
ทำไมอ่ะ
มันจะเขินที่อะไรเรา
มันแซมมาตรงเนี้ยจะหนาแสดงว่าผมมันแบบออกข้างๆอ่ะ
นักวิจัยนักวิจัย
คือมันบวมขึ้นกว่าเดิมไง
มึงเคยเห็นไหม
สเกล
กระหล่ำปีอ่ะ กระหล่ำปีอ่ะหัวมันอยู่นี้แล้วดอกมันจะไอ้ใบมันจะอยู่นี่ใช่ไหม
ไหนมึงชี้อะไรกันอยู่ ไหนดูเคสหน่อยสิ
ยังมันหลุดไปด้วย
ปังคุง อันนี้รูปใครอ่ะ
หนู
โอ้
ยังเลยครับ
ดูหน้าเยี่ยเกมเลย ไอพี่เอาแบบหล่อๆเพื่อน เอ๊ลอยไหลไปเลย เฮ้ยเออนั่นแหละ ถ่ายรูปถ่ายรูปครับสภาพหลังจากหายอดได้แล้ว กับเพื่อนต้าสุดที่รัก หมดไส้หมดพุงนะครับผม
ไม่มีครั้งที่สอง
ครั้งที่สองนี่ไม่ควรนะครั้งที่สามไม่ควรเกิดขึ้นสนุกไหมสนุกไหมเต็มสิบเท่าไหร่เต็มสิบเท่าไหร่
ไม่มี
หมด